ท่านของเราเนี่ยเข้ามาประเคนน้ำสมุนเด้อ แล้วก็เกณฑ์เครื่องโบราณมาเนี่ยโบราณกับโบราณปีใหม่คุณเที่ยวไปทำมานะครับครับ ต้องไปนะต้องไปสุมาอยู่กันนะ ทยอยเข้ามาเด้อใกล้จะใกล้จะเทพระคุณเจ้ามาโผล่เทนะครับครับ เอาใส่เทใส่มาได้ก็ได้ครับต้องมามีเด้อ ใครจะมีจะมีตัวแทนเราเข้าประเคน ถึงมา มาลงเอาใส่องค์สองสามไว้ได้นะแต่ต้องเรียนไว้เด้อ เอาน้ำมาลงมานั่งอยู่กับที่นะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตไปดูแทนน้ำเปล่า เออเอาไปเอาไปแทนไม่ชีรวมมาไปไม่ชีรวมมา เอาเอา เอาคือตัวแทนรวมรวมกันมาเองได้เพราะว่าคิวยาวนะครับ เอาว่าพระพุทธเจ้าก็จะอยู่กับชุมชนทุกคนละนะครับน้ำเอารวมมาแล้วนะเป็นน้ำเพราะว่าน้ำรวมรวมน้ำใจ อ่าเสร็จแล้วก็นั่งอยู่กับที่นะครับ ดูยา เอาหน้าครับเดี๋ยวก็จะกินเด้อ เอาไม่ชี้เลย ว่าว่าไม่ชี้ คนรู้กันแล้วคนรู้กันแล้ว เอาไม่ชีลูกเอาไม่ชีสุดท้ายแล้ว เอาไปเลยกันเดินมากันมากันมานี่เป็นไปหลังจากเงินกันข้างหน้ากัน คือจากมานี่มานี่มานี่บอกว่าเออ เอาเด้อเดี๋ยวเริ่มเงียบนะครับ โอกาสดีเด้อ เอาสองก่อนมานี่
เดี๋ยวนะเจ้าเดี๋ยวจะหอม
เอาหน้าพวกเขาหันหน้าไปพระธาตุก่อนเด้อกราบพระธาตุสามครั้งนะครับพร้อมกันเด้อกราบหนึ่ง สอง กราบสาม ต่อไปหันหน้าไปทางรูปบนคุณครูกราบคุณครูถึงสามครั้งเด้อกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ต่อไปหันหน้าไปทางพระสงฆ์พระเถรานุเถระ กราบสามครั้งนะครับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อ่าคนเชิญคนจุลพลยอ ขันแก้วขันดอกไม้ นำนะครับผมจะกล่าวเนาะ ไหว้สา พระเถรานุเถระ ต้องว่าต้องว่าว่าว่าคนเดียว กราบไหว้สาพระเถรานุเถระ ทุกรูป อันมีพระเดชพระคุณ พระสุวรรณเวทีด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร และรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระธรรมราชเวทีผู้ช่วยเจ้าวาด พระศรีศิลปาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าวาด พระครูวิบูลย์สุวรรณวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าวาด พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรในวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารทุกรูป วันนี้เป็นโอกาสดี วันขึ้นปีใหม่ เนื่องจากปีใหม่ปีเก่าผ่านไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันมาฮอดมาเติม กับผมในนามของคณะศรัทธาวัดพระธาตุศรีจอมทองทุกผู้ทุกคนทุกหลังคาเรือน นำโดยท่านสสสุพลเกษยกร มาในวันนี้ ได้นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยและของอังควรบริโภค มาสระเกล้าดำหัวพระเถรานุเถระทุกรูปในวันนี้ เนื่องจากปกติล่วงมานั้นอาจจะมีการล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งต่อหน้าและรับหลังทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจขอกรรมทั้งหลายนั้นจงอโหสิในวันนี้ ก่อนอื่น ก็ใครใครขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าวาดลงมาเพื่ออยู่ประจำวัดเฮา เป็นลักเป็นจอเป็นเต้า อยู่วัดเฮานำพัฒนาวัดพระธาตุศรีจอมทองพัฒนาต่อยอดจากหลวงปู่พัฒนายาวนานแสนนาน เท่าที่ผ่านมาคณะศรัทธาทั้งหลายก็มีความพอใจ ในเป็นพระคุณทุกรูปที่เดินรอยตามบารมีธรรมหลวงปู่มาจนถึงทุกวันนี้ ทางทุกคนมีความปลาบปลื้มปิติยินดีทุกอย่าง ในโอกาสปีใหม่นี้ได้นำขมิ้นส้มป่อยมา สระเกล้าดำหัวตามประเพณีล้านนาเฮา เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอ ส่งน้ำโดยมีตัวแทนของเรา ยก สลุงทั้งสี่สลุงนี้ยกขึ้นแล้วก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้เอามือจุ่มแล้วก็ลูบหัวเป็นพิธีเป็นเสร็จพิธีของการนำในวันนี้แล้วก็ขอรับพรจากพระคุณเจ้า เอาคุณสมบูรณ์เอาการนำนำอ่านบทเรียนเจ้าได้ก่อน
ก็เอาสังเขปมาเทนะ
อ้าวโอเคเอา สังเกปมาเทนะ ทา ตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนปันเต
โท ขะมะ ตุมเหหิปิสังฆัสสะขมิตพัง
ปามามะปันเตเอาโอเคเลย เอาไป อ่าตัวเราส่วนที่หนึ่ง หรือหรือส่วนที่สอง แล้วก็อ่ะ พวกพวกพวกภาษาส่วนที่สามนี่ อ่าผู้หญิงเออผู้หญิงได้อ่ะผสมได้ก็เราเกณฑ์เกณฑ์คืออำเภอเพื่อเพื่อเพื่อจะมือจุ่ม อ่าจุ่มมือจุ่ม อ่า อ่าอ่าคัน คนอ่านโอ้ยเตือนการผสมแล้วนะครับ ไปเลยเยี่ยมเลยนะพวกคือบอลนะครับ
ก็เป็นวันดี เป็นสิริมงคลสูงสุด ถือว่าเป็นวันปากปีปากเดือน วันสังขารรอบวันเนา แต่ว่าวันพยาวัน วันนี้วันปากปีปากเดือนตามโบราณนะ ที่ผ่านมาร้อยปีที่ผ่านพ้นไป แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทั่วประเทศละ ที่เอาสิบสี่แต่ว่า คนเรายังมี ความพอใจในวันแรกมันยังยังเปลี่ยน ก็ก็เป็นไปตามนั้นเปลี่ยนจากร้อยปีไง แล้วก็วันปีนี้มาเป็นเริ่มเล็กก็ ต่อไปก็คงจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็รักษา ประเพณีที่โบราณกาลได้ประพฤติปฏิบัติมา มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นต้นเป็นประธานที่ได้สืบทอดมา เราในฐานะต่อยอดหลวงพ่อหลวงปู่ก็ขอทำตามหลวงปู่ไป อ่า เพราะฉะนั้น ในปีนี้ก็ได้ทำตามลำดับครบถ้วนบริบูรณ์ มีการ สี่วันที่ผ่านมาในวันที่เป็นวันที่สี่ เราก็มาทำอันใดขาดตกบกพร่อง แต่คนที่สำคัญที่คือคนอยู่ เขาอยู่ด้วยกันมาธรรมดา ลิ้นกับฟันคุยกับย้อน มันเป็นต่างกันพ่อก็แก้ก็แก้ และก็ พระเจ้าพระสงฆ์เป็นจุดเด่น ศูนย์รวมจิตใจถึงบ้านถึงเมืองมาอยู่ที่ อาการ อิริยาบถของ พระเจ้าทั้งยืนเดินนั่งนอน และก็ตลอดถึง ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ก็อย่างว่า เณรน้อยก็เป็นไปตามวัยถ้าอยู่ที่บ้านก็เป็นลูกหลานของท่าน เณรน้อยอยู่เราก็เอามาฝึกมาหัดกัน แล้วก็เป็นไปตาม เอาพอใน ยูทูบ มีต่างๆเณรน้อยเริ่มไปเริ่มมาวันที่ปีใหม่ โดยเฉพาะเด็กก็มาบวชในภายในวันสองวันหรือสามวันอย่างนั้นก็เดือนหนึ่งก็มาถึงนั่นเองสิบห้าวันสิบเอ็ดวันว่าพระราชเจ้าเราสิบเอ็ดวัน ตามโอกาสสิบห้าวันแล้วก็มาเป็นวันอื่นๆต่อเป็นวันลงญาติเป็นวันปงผมเป็นวันต่างๆตลอดถึงวันศุกร์ต่อสิบห้าวัน แต่อย่างไรก็ตามนั่นก็คือบางทีมันเป็นสีเดียวกันนะ อ่าสีเดียวกันแล้วก็แล้วนอกจากนั้นพระประเทศเดียววัดเดียว มีทั่วไปแต่ว่าบางสิ่งที่เขาทายมา คนอยากจะบวชผมก็ยังไม่ได้โกน นะพระชอบมาบวชไทยก็บ่รู้บวชไปจับได้ผ้าวัดใดผมเอามาห่มแล้วก็ไปนอนแถว เนี่ยแต่พุทธมณฑลคิดเองนะ เพราะว่าเรื่องความเป็นเด็กวัดเนี่ยถ้าไหนว่าเออก็เกี่ยวเองเออมันก็มีเป็นทุกอย่าง อ่าเอายังไงอย่างการเนี่ยถ้าจะบวชวัดเนี่ย เนี่ยมันได้ไม่จะไปเนี่ยวินิจฉัยเราวินิจฉัยนี่ เพื่อมาอยู่กับกับตอนนี้ในห้องไปเกิดพวกให้ไป ก็จะตื่นคืนอย่างไรก็ตามไว้นั่นก็ แบบบางที เอาแห่พระราแห่วาน แห่วานไปทุกเจ้าทั้งดีทั้งบดีอยู่ในแห่โม่ ทุกเจ้าเอี่ย เนาะ ทุกเจ้าเจ้าไหนโม่เดินมามาที่อยู่ที่ไหนไหมนี่เนี่ยก็ในวัดพระธาตุจอมทองนี่เอาทุกเจ้าจอมทองทุกเจ้าวัดพระธาตุ สืบไปสืบมาใจสกัดเป็นที่อื่นเป็นที่อื่นสีอื่นเนาะเป็นที่คนอื่นระลึกมาว่าหรืออยู่ละพอพบครอบรู้แล้วไปวัดนั้นมาที่นี่ก็มามาที่มาเรียรายพ่อแม่พ่อแม่ แล้วก็ ผู้คนไปแห่ว่าต้องมาทำที่ไหนวัดพระธาตุมันก็โต๊ะอยู่ในพระธาตุบางคนก็ว่าถ้าจะพูดกับพ่อคุณตัวจะได้ มันก็ผ่านมาเพราะฉะนั้นคือเจ้าพระเดช โดยเฉพาะพระเจ้าเกิดทำวัดทำวาถือศีลดีทั้งนั่งภาวนาสวดมนต์เป็นอ่าเป็น เป็นพุทธพจน์เป็นบทสวดมนต์เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า หรือเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอนัตตคณสูตรอธิตปริยสูตรแล้วล้วนเป็นของร้อนๆนะอธิตปริยสูตรนี่เป็นไฟ ไฟกองใหญ่ที่เลยศรัทธาก็บางที อย่างนั้นเนี่ยบางที ว่าไปเลยถ้าจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่สิ่งเหล่านี้หารู้ไปว่ามันเป็นกายกรรมวจีกรรมเป็นอสัจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่พระเอิญไป ไปว่าเอออหอมงก็เปิด แต่ก็เลยปล่อยเศร้าหมองไปเลย นะเพราะฉะนั้นเพื่อเพื่อเป็นอุปสรรคขัดขวางการดำเนินชีวิตของท่านทั้งที่เป็นรูปธรรมโดยการทำงานมาติดขัดมาเจออุปสรรคและก็ ที่เป็นนามธรรม คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณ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 ธรรมสำคัญสำคัญจะเกิดขึ้นกับเรามันก็ไปปิดไปปิดไปกั้นไปบังเนี่ยวันนี้โบราณบัณฑิตเปิดว่า ปีหัวข้อหนึ่งถ้ามีโอกาสมาสู่มาสงฆ์ วันนี้พระสงฆ์พระประธานจอมทองโดยเฉพาะ ระดับพระเถระผู้ใหญ่ก็หาว่าสมควรที่จะ มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อศรัทธาญาติโยมเมื่อมีโอกาสได้มาขอขมาลาโทษต่อพระสงฆ์ทั้งภายในวัดนอกวัดทั้งทั่วประเทศ มาวันนี้มาว่าสังคีปมาเทนะ เนี่ยพอมาประมาทในพระสงฆ์ละต่อไปเนี่ยดังนั้นอาตมาภาพ ในนามของ ประธานหรือว่า คณะนะประธานสงฆ์ในวัดพระธาตุศรีจุมเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะเจ้าอาวาสก็ถือโอกาส ว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สัญญาโทสังปัจจัยยโทสังคือได้ตั้งใจก็ตามไม่ได้ตั้งใจก็ตาม พลั้งเผลอก็ตาม โดยความประมาทพลาดพลั้งไม่ได้ยับยั้งสติไม่ได้สิ้นไปก่อนว่าไปแล้วเออ ผิดไปอย่างมูจะแก้จะได้วันนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมด ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะ และก็บุญบารมีคุณศีลคุณธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เคยได้ประพฤติปฏิบัติอย่างไรก่อนจะประพฤติคือเป็นอโหสิกรรม ยกโทษขมาลาโทษต่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเป็นบาปเมื่อเป็นกรรมนี่ก็ทำให้ พระมหาสังฆจายเนี่ยที่จริงก็คือโสระยะแน่ขนาด ในโสระยะใหญ่พระสังฆจายก็คือสังฆจายได้แหละเอามาบวชแต่นายโสระยะเนี่ยพุทธปฏิก็เปิดคิดคิดอะไรนะคิดปฏิอะไรกลายเป็นคนเข้าใจอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา กลายเป็นไม่ยิงกันในพริบตาเดียว พอพ้นจาก ปุ๊บกลายเป็นสุภาพสตรีทั้งตอนแรกกายร่างกายกลายเป็นก็เลยจิตใจกลายเป็นต่อมาอวัยวะทุกส่วนภายในกลายเป็นสตรีไปหมด แล้วจิตใจก็คอยตามไปหาเข้าใจหาเข้าใจหนีออกไปไปปั๊บก็กักเออเปลี่ยนขับเปลี่ยนไปแล้วไปเป็นเมียว่า มีลูกถึงสองคนขณะที่ตอนนี้เป็นเจ้าเป็นอยู่ที่เมืองนี้ยังเป็นยังไม่ได้เป็นลูกลูกแก่พระโสดาสังฆทานเนี่ยแกก็มีลูกอยู่สองคนมีเมียหมด แล้วเราพอไปคือคือเจ้าหน้าเอออันนี้กลายเป็นไม่ยิงเป็นอะไรไม่ได้ ทั้งกายทั้งใจแล้วก็ไปมีมีผัว แต่ว่าแต่เมื่ออันนี้เรื่องมันยาวเนี่ยพอสุดท้ายก็ไปได้ผู้ดีไปแนะนำไปขออโหสิกรรมต่อพระมหาสังฆจายพระมหาสังฆจายอโหสิกรรมก็ เป็น อนุภาพของว่าหายปุ๊บกลายเป็นพระใจเหมือนเดิม แล้วผมก็เกิดมาหา แล้วก็เกิดพระใจ ไอ้นี่อะไรท่านก็เลยออกบวชเนี่ยส่วนท่านพระมหาสังฆจายเออพิจารณาร่างกาย โอ้ร่างกายรูปหล่อเราเอากายที่เดี๋ยวมันเดือดร้อนคนอื่น ก็เลยตั้งแต่นี้ต่อไปเอาเพื่อไปหาโรงงานว่าอธิษฐานเนาะ นี่นี่เป็นที่มาของพระสังฆจาย และก็เนี่ยอโหสิกรรมพระมหาสังฆจายอโหสิกรรมเพื่อแก่โสระยะ ก็เลยตั้งแต่มาอย่างนี้แล้วก็ไม่มีทำลายเรื่องอยู่นะคือกลายเป็นเนี่ยเป็นเป็นหมูเป็นอย่างไปเนี่ยเป็นปืนปากแต่เจ้า แล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นอาตมาเลยบอกว่า สังโฆคามติ ก็หมายความว่าพระสงฆ์ยกโทษให้แล้วนั่นเนอะยกคามติยกโทษอโหสิกรรมให้นั่นเนี่ยอ่าแล้วก็ตุ้มเหหิปิ แม้จะเตือนทุกเจ้าก็บอกว่าใจในตัวท่านสถาสาธุชนนะ ก็กลัวเหมือนกันมันมีสัจจะญาติโยมอาจจะมีคุณวิเศษเหนือทุกเจ้าก็ได้มีมันก็มีเหมือนกันหรอก และก็ไปปิดบังนิพพานของคุณธรรมมรรคผลนิพพานเลยได้บรรลุสักเถื่อก็ต้องไปขอสัตว์สถาญาติโยมอโหสิกรรมมือขอสถาญาติโยมอโหสิกรรมทุกเจ้ามาปฏิบัติโอ้ยแก้ไว้ว่าได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็มีเพราะฉะนั้นเรียกว่าสังโฆคามติตุมเหหิปิแม้ท่านทั้งหลาย อ่า ก็พึงครับพึงอโหสิกรรมแก่ทุกเจ้าทั้งหลายตัวเนิ่นอย่างสังฆสักขมิตพังพึงอดทนแก่ทุกเจ้าทั้งหลายวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างอโหสิกรรมเมื่อแก่กันและกันโดยสถานนำเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาเปิดโอกาสพระเจ้าพระเจ้าก็มามา ยอมมานั่งที่นี่และก็คือสถานญาติโยมได้อโหสิกรรมเมื่อแก่กันและกันนั่นกับอาตมาก็ในนามของพระสงฆ์ก็ได้ว่าไปแล้วศรัทธาก็ตอบรับมาแล้วเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุมั่นแก่นยืนยาวที่เป็นมีอายุยืนยาวแล้วก็อยู่ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกเต้าเหล่าหลานเนรและพี่น้องประชาชนไปหมดเมืองอ่าและก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าใน โภคทรัพย์มีทรัพย์หาย ซื้อง่ายขายคล่องยุบพัฒนาเจอปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จเพชรผลทุกสิ่งทุกประการนับตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไปนั่นจึงจะมีเต็กแต่ดีๆและก็ขอตั้งคำพรว่า ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามะนิโชติรโสยถา โยเววะจันโตสัพพะโลโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตลายโยตุเกเดกายโยโกภวะ ทนะสีเลสเนจังพุทธปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวัฏโกตนาวัฏโกสิเลวัฏโกยัสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏ โหตุสัพพะทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายปิเวนัสันตุทัตเต ชยสิทธิธนังลาภังโสติภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน เตเตยสวะสัตวะสัจจะอายุจจีวันสิทธิภวันตุเตสปิติโย สัพพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา สันนิจมุตตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ
ยะเกปเตสังโฆปฏิชานันตุขอพระสงฆ์ทั้งหลายโปรดฟังของข้าพเจ้าบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้รวบรวมจตุปัจจัยไตยทานได้มามอบให้พอดีแล้วก็พิจารณาแล้วว่าสมควรที่จะเอาไว้เป็นการน้ำกาไฟบำรุงกาน้ำกาไฟในพระวิหารนี้ถ้าภิกษุสงฆ์รูปใดถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซขอได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อันหนึ่งทรัพย์เข้าของของทุกอย่างที่สมควรที่จะเข้าในโรงครัวของวัดพระธาตุศรีจอมทองเพราะมีศาลาโรงฉันมีโรงประกอบอาหารถ้าว่าเห็นประสมควรแล้วใส่ยกทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วก็ขอให้สัทธสาธุการสัญญาสาธุขึ้นพร้อมกันณโอกาสวันนี้เถิด สังโฆรุจติสังโฆรุจติสังโฆรุจติ
ครับขอผมน้ำมนต์พอวันตายก็ได้ครับว่าคนมาด้วยเสียแล้วผมก็เรียกเสียเข้ามาด้วยผมก็ผมผมผมคือผมนะครับเอาพวกลงมามาด้วยวันตานิมันเทสะภะระปะราชา มะตะนิพันเทมยา สามินาอนุโมทิตาสามินา
กายานังนันเทวทโนเอวะกวามิอา นึกถึงมันเรียกถึงสัจจุสีกายังโตโพเตยามุเลสกายานังนันเทวทโนเอวะ ชโยโหหิชยะโชชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสิเส ทิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตัง กลังสุปปะตังโสโมเตตังสุขโนโสโมโหโตจัสโสเยตังพมจาริสุปะระกินัง กัมมังวาจากัมมังปะระกินังปะระกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะระกินากินานิกตวตระปัทเตปะระกิเนอายุวัตโกธนวัตโกเสเลวัตโกยสวัตโก โกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะดาโลกาโลกะพยาเวรสุขสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายา สันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานาลาภังสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง จยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวัฏโกรัตวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโกวัลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะทาโลกาโลกะพยา สันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายเวเวนัสตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลาภังสติ สุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจิยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวะ ภาวันตุเต
สาธุสาธุ เจ้าหน้าที่ครัวมารับของครัวเด้อกรรมการมาช่วยกระซิบบอก
นอน
เจ้าหน้าที่ครัวมาครับ
อัน